สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาลองทำใบไม่ด่างให้ด่างนะคะ พอดีไปเจอช่องหนึ่งค่ะ ช่องอะไรนะพนิสาคุณพนิสา MJ Smile ค่ะชื่อช่องเขานะคะ ให้เครดิตช่องเขาหน่อย เขาสอนวิธีการทำใบไม่ด่างให้ด่างค่ะ วันนี้กำเลยจะมาทดลองซ่อนหน่อย โดยการเอาต้นอีพิที่ไม่ด่างนะคะ มาทำ ก็คือวิธีการก็คือเอาต้นอีพีค่ะที่มันเลื้อยอยู่ที่หลักอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ด่างไงคะ แล้วก็เอาต้นพลูด่างอะมาปลูกใกล้ๆกัน แล้วเอาใบเขาน่ะมาเกยกันให้ใบมันชนกันแบบนี้ นี่ให้ใบมันชนกันแบบนี้ เขาบอกว่าความด่างอะค่ะ มันจะเชื่อมถึงกันเนาะเขาก็อธิบายดีอยู่นะ แต่ว่าพี่ก็ลืมไม่ได้ว่ามันจะเรียกว่าอะไรดีนะคะ แต่ที่เขาทดลองแล้วเขาก็ทำคลิปให้ดูมันด่างนะคะ มันด่างอยู่นะ เพียงแต่ใช้เวลานานหน่อยค่ะ ก็คงประมาณ 5-6 เดือนนะคะ เท่าที่เขาบอก ก็คือรอให้ยอดกิ่งใหม่อะถ้าสมมุติว่าเป็นอีพีของพี่เนาะ พี่ก็ต้องรอให้อีพียอดใหม่ออกมาค่ะ ไม่ใช่ว่ายอดนี้จะด่างเลยนะคะ น่าจะเป็นตัวใหม่มากกว่าที่ออกมาน่ะจะด่าง หรือไม่ก็อาจจะเป็นอันนี้มั้ง เพราะเธอยังอ่อนอยู่ อาจจะดูดซับมาก็ได้เนาะต้องทดลองดูค่ะ ถ้ายังไงใครๆที่ได้ชมคลิปนี้แล้วนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ คือเอาใบเขาชนกันนะคะ เอาใบเขาชนกันแบบนี้นะคะ นี่ให้ชนกันอย่างนี้นะค่ะ แล้วก็เอาเถานะคะมาเกยกันใบชนกันนะคะ โอเค ลองไปทำดูนะคะ